วันนี้เวลา เก้านาฬิกาเก้านาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม ทรงเป็นประธานการประชุมใหญ่สามัญประจำปีคณะกรรมการมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลในพระบรมราชูปถัมภ์ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อพิจารณาผลการดำเนินงานในรอบปีที่ผ่านมา พิจารณาแนวทางการดำเนินงานพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และการจัดประชุมวิชาการนานาชาติรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า มูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลในพระบรมราชูปถัมภ์ได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้จัดตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เพื่อดำเนินการมอบรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลเพื่อถวายเป็นพระราชานุสรณ์แด่สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกเนื่องในการเฉลิมฉลองการครบรอบ หนึ่งร้อย ปีแห่งวันพระราชสมภพวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า มอบแก่บุคคลหรือองค์กรทั่วโลกที่มีผลงานดีเด่นเป็นประโยชน์ต่อมนุษยชาติทางด้านการแพทย์ หนึ่ง รางวัลและทางด้านการสาธารณสุข หนึ่ง รางวัลเป็นประจำทุกปีที่ผ่านมามีผู้ได้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลรวม เก้าสิบแปด คน เวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงแรมเซ็นทาราแกรนด์และบางกอกคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์เซ็นทรัลเวิลด์เขตปทุมวันทรงเปิดงานมหกรรมงานวิจัยแห่งชาติ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด Thailand Research Expo สองพันยี่สิบห้า ซึ่งกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมโดยสำนักงานการวิจัยแห่งชาติหรือวช.ร่วมกับหน่วยงานภาคีเครือข่ายในระบบวิจัยทั่วประเทศจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายใต้แนวคิด Research for All เชื่อมต่ออนาคตไทยด้วยวิจัยและนวัตกรรม ในการนี้พระราชทานรางวัล Platinum Award แก่นักวิจัยที่ชนะกิจกรรมประกวด Thailand Research Expo สองพันยี่สิบห้า Award จำนวน สอง รางวัล และพระราชทานเกียรติบัตรนักวิจัยคุณภาพสูงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน สาม คน รางวัลเกียรติบัตรศาสตราจารย์วิจัยดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน หนึ่ง คน และเกียรติบัตรเมธีวิจัยอาวุโสประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน สิบ คน งานมหกรรมงานวิจัยแห่งชาติ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จัดขึ้นเพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระบิดาแห่งการวิจัยไทยและเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และเพื่อเป็นเวทีนำเสนอผลงานวิจัยและนวัตกรรมที่โดดเด่น โดยมุ่งมั่นและขับเคลื่อนประเทศไทยโดยวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมอย่างทั่วถึงเพื่อให้ประชาชนทุกกลุ่มได้เข้าถึงความรู้และโอกาสจากงานวิจัยอย่างเท่าเทียม โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการต่างๆเช่นนิทรรศการเฉลิมพระเกียรตินิทรรศการผลงานวิจัยจากหน่วยงานและสถาบันเครือข่ายในระบบวิจัยทั่วประเทศ ปีนี้จัดเป็นครั้งที่ ยี่สิบ มีผลงานวิจัยและนวัตกรรมแสดงกว่า หนึ่งพัน ผลงานเช่นผลงานวิจัยอัญมณีแห่งเวียงโกไสย ซอฟต์พาวเวอร์ผ่านมรดกวัฒนธรรมไทยมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธ ผลงานวิจัยอุปกรณ์ฟันปลอมดิจิทัลมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ผลงานวิจัยนวัตกรรมแปรรูปขมิ้นชันเพื่อยกระดับวิสาหกิจชุมชนสู่ตลาดโลกมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี พร้อมกันนี้ทอดพระเนตรการแสดงนวัตกรรมโดรนระบำเฉลิมพระเกียรติแปลอักษรโดยโดรนประเภทอินดอร์จำนวน สามสิบ ลำประกอบดนตรีไทยโดยสมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับ ภายในงานยังมีการประชุมสัมมนาการนำเสนอบทความผลงานวิจัยการถ่ายทอดเทคนิคและกระบวนการที่เกี่ยวข้องกับการวิจัย ผู้เข้าชมงานจะได้เรียนรู้ผลงานวิจัยจากทุกสาขาสร้างแรงบันดาลใจในการพัฒนางานของตนเองสร้างเครือข่ายความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆและเข้าใจทิศทางนโยบายด้านวิจัยของประเทศ ทั้งนี้การแก้ไขปัญหาหลายประการของประเทศจะเกิดผลสำเร็จได้ต้องอาศัยกระบวนการวิจัยที่ผ่านการศึกษาค้นคว้าอย่างละเอียดพิสูจน์แล้วว่าเชื่อถือได้การวิจัยทำให้เกิดองค์ความรู้ใหม่ๆเกิดผลิตภัณฑ์และนวัตกรรมช่วยเพิ่มศักยภาพการพึ่งตนเองของประเทศสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้แก่ประชาชน เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบเก้านาทีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้ศาสตราจารย์กิตติคุณนายแพทย์จรัสสุวรรณเวลารองประธานมูลนิธิส่งเสริมโอลิมปิกวิชาการและพัฒนามาตรฐานวิทยาศาสตร์ศึกษาในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์นำคณะผู้แทนประเทศไทยไปแข่งขันโอลิมปิกวิชาการระหว่างประเทศประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมคณาจารย์และผู้เกี่ยวข้องเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบถวายบังคมลา วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายชัยพรนิยมแก้วรองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ดาบตำรวจอรรถวุฒิ ณ สงขลา สิบตำรวจเอกสหภาพ พัสระ นายสอลิฮีดือราแม นายอุสายุเดน และนางสมศรียุเดน เจ้าหน้าที่และประชาชนที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุระเบิดบริเวณถนนสวนสมเด็จตรงข้ามสนามกีฬากลาง จังหวัดปัตตานี ตำบลรูสามิแล อำเภอเมืองปัตตานี จังหวัดปัตตานี ใกล้สถานที่จัดงานกาชาด เมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และเข้ารับการรักษาพยาบาลที่โรงพยาบาลปัตตานี อำเภอเมืองปัตตานี จังหวัดปัตตานี นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณแก่เจ้าหน้าที่และประชาชนทั้ง ห้า คน รวมทั้งครอบครัวอย่างหาที่สุดมิได้ พลเอกดาวพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีตรวจเยี่ยมการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีเป็นวันที่สอง ในวันนี้องคมนตรีได้หารือกับคณะผู้บริหารเพิ่มเติมเกี่ยวกับงานกิจการนักศึกษาและการพัฒนา soft skill โดยกระบวนการวิศวกรสังคม ซึ่งเป็นกระบวนการพัฒนาทักษะวิศวกรสังคมให้กับนักศึกษาเป็นการจัดการเรียนรู้ข้ามศาสตร์แบบลงมือปฏิบัติจริง โดยใช้การพัฒนาชุมชนท้องถิ่นเป็นฐาน โอกาสนี้องคมนตรีได้บรรยายพิเศษและร่วมอภิปรายความสำคัญของมหาวิทยาลัยราชภัฏกับการพัฒนาเชิงพื้นที่ ในการเสริมหนุนองค์ความรู้วิชาการร่วมกับภาคีเครือข่าย เพื่อการพัฒนาชุมชนท้องถิ่น ภายใต้กรอบยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นระยะ ยี่สิบ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า และร่วมถอดบทเรียนภาพรวมการดำเนินงาน รวมทั้งการระดมสรรพกำลังและแหล่งทรัพยากรในการพัฒนามหาวิทยาลัยราชภัฏ ให้กับผู้บริหาร คณาจารย์ บุคลากร และผู้นำนักศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี จำนวนกว่า สามร้อยห้าสิบ คน เพื่อให้เกิดความร่วมมือทั้งภายในองค์กรและภายนอกองค์กร รวมถึงการบริหารจัดการแบบองค์รวมในการขับเคลื่อนและยกระดับคุณภาพการศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีต่อไป ที่ห้องประชุมกิจการน้ำพุร้อนสันกำแพง อำเภอแม่ออนตามพระราชดำริ จังหวัดเชียงใหม่ พลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรีเป็นประธานในการประชุมคณะอนุกรรมการบริหารจัดการกิจการน้ำพุร้อนสันกำแพง อำเภอแม่ออนตามพระราชดำริ จังหวัดเชียงใหม่ครั้งที่หนึ่ง ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อติดตามความคืบหน้าการดำเนินงานของกิจการน้ำพุร้อนสันกำแพง พร้อมทั้งรับฟังข้อเสนอแนะต่างๆจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการขับเคลื่อนกิจการเพื่อให้เป็นต้นแบบอย่างยั่งยืน ประกอบด้วย สี่ ประเด็นหลัก คือแผนการพัฒนากิจการน้ำพุร้อนสันกำแพงในรอบปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งได้มีการจัดทำโครงการต่างๆจำนวน แปด โครงการ สามสิบสอง กิจกรรม ทั้งในด้านการพัฒนาบุคลากร การตลาดและการประชาสัมพันธ์ สถานที่และภูมิทัศน์ วัฒนธรรม ประเพณี และการมีส่วนร่วมกับชุมชน การปรับปรุงระเบียบกิจการน้ำพุร้อนสันกำแพง ผลการดำเนินงานของกิจการน้ำพุร้อนสันกำแพง การติดตามความคืบหน้าการขับเคลื่อนโครงการพัฒนากิจการน้ำพุร้อนสันกำแพง ให้เป็นต้นแบบอย่างยั่งยืน โดยองคมนตรีได้กล่าวชื่นชมการบริหารงานของกิจการน้ำพุร้อนสันกำแพง ที่แม้ว่าช่วงที่ผ่านมาจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาลดน้อยลง แต่สามารถสร้างผลกำไรได้มากขึ้น จากการปิดจุดอ่อนต่างๆของกิจการ โดยเฉพาะในเรื่องของการลดค่าใช้จ่ายต่างๆในการดำเนินงาน ส่งผลให้ได้กำไรได้มากขึ้นกว่าเดิม